สาม สาม นามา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  บรรยากาศยามเช้าๆ อันนี้ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองของคุณแม่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ สวัสดีทักทายวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ มาดูกุหลาบของคุณแม่กันนะคะ นี่กุหลาบ สีชมพูสวยมากเลยค่ะ เต็มต้นเลย สวยมากเลยนะคะ ดูสวนกุหลาบ ตรงนี้อีกค่ะ สวยมากเลยดอกกุหลาบนะคะ นี่ ดอกใหญ่มาก มีสีแดงนะคะ อืมสวยจริงๆเลยนะคะ ดอกใหญ่มากเลย ว้าว ดอกนี้ก็สวยนะคะ ดอกกุหลาบคุณแม่ทองใบนะคะ กุหลาบบ้านฉัน สวยมากเลย ถึงข้างบนเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น กุหลาบหลากหลายสีนะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้ จะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ <coughs> สวยมาก ก็จะเป็นแผงอย่างนี้นะคะ แม่แม่ก็ปลูกไว้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ แม่ซื้อหน่อไม้มาไว้สามกอนะคะ นี่สี่กอสินะคะ ส่วนอันนั้นก็จะเป็นราบาบ้านะคะ เอาไว้ทำแยม หรือว่าแกงส้มก็อร่อยนะคะ อุ๊ย ดูเจอแมวนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะว่าชื่ออะไร ลูกใหญ่มาก ดูสิคะ ลูกใหญ่จริงๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ลูกใหญ่ ดกด้วยนะคะ ปีนี้ดกมากๆเลย นี่ให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ สวนบ้านแม่ของแอปเปิลเองนะคะ Push ไม่ใช่ อืม นี่ แมวจอมดื้อนะคะ โอเค มาอีกด้านก็จะเป็นกุหลาบนะคะ เป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะ สวยมากเลย ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ หอมด้วยนะคะ ส่วนหลังบ้านของบ้านแม่นะคะ อุ้ยดอกนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ สวยมากเลย เห็นไหมคะ นี่ต้นแอปเปิลนะคะ เอาอะไรครับ เอาอันนี้เหรอ?